Hi Hi สบายดีเจอวันนี้ by Creamy นะคะ วันนี้ทักทายในห้องนอนนะคะ วันนี้ตื่นมาแต่เช้าค่ะมาทำคลิปทำผม อันนี้ค่ะ แต่งหน้าทำผมมีคนขอมาค่ะ บอกว่าสอนทำผมร้อนให้หน่อยค่ะ วันนี้อยู่ข้างต้นกวักมรกตเรานะคะ วันนี้ต้นกวักมรกตเรามีดอกออกค่ะ มีคนบอกว่าถ้าต้นกวักมรกตออกดอก ในบ้านนั้นนะคะ จะมีความโชคดีทำอะไรก็ให้เจริญรุ่งเรืองค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ นี่ค่ะจะให้ดูต้นกวักมรกตเรา เนี่ยค่ะ มันออกดอกเนี่ยค่ะ คุณเห็นไหม ที่เอาโบแดงมาผูกเพราะว่ามันมีอ่าเขาออกใบยี่สิบเอ็ดใบอะค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ออกมาอีกแล้ว ซื้อมาต้นเดียวนะคะ แล้วคิมเอามาแบ่งปลูกนะคะ ได้สี่ถึงห้ากระถางเลยนะคะ แต่กว่าจะมีดอกออกหรือต้นออกยี่สิบเอ็ดใบเนี่ยค่ะ ปลูกตั้งแต่ปียี่สิบอ่ะสองพันยี่สิบอ่ะ ต้นนี้อยู่ในห้องนอนนะคะ ลองรองพื้นนะคะของแม็กค่ะ ไม่ต้องลงเยอะนะคะอยู่บ้าน บีบมานิดนึง แล้วก็เอามาวนในมือเนี่ยค่ะ ฟองน้ำค่ะ หารองพื้นใหม่ค่ะอันนี้มันสีเข้มเกินไปค่ะ เพราะว่าตั้งแต่ใช้ลาโรสค่ะ เซรั่มลาโรสอะผิวหน้ามันกระจ่างขึ้นแล้วมันพอเราทารองพื้นสีเข้มอะ มันดูไม่เข้ากับหน้าเราค่ะ ลาโรสของเซรั่มลาโรสของที่เขียนว่า เมล่าเบส บี สาม อะค่ะ ภาษาเยอรมันคำมิลาเบดรอยเนาะ เดี๋ยวเอาขวดให้ดูค่ะแบบนึง เนี่ยค่ะใช้ตัวนี้อยู่ค่ะ ใช้ดีมากเลยนะคะ ใครที่เป็นฝ้าเป็นกระมีจุดด่างดำเยอะค่ะ หรือว่าต้องการปรับสภาพผิวให้มันเท่ากันนะคะ ใช้ดีค่ะ เห็นไหมทุกคนหน้าเรามันจะเข้มตอนเราซื้อรองพื้นตอนนั้นนะหน้าเรามันไม่ได้กระจ่างกว่าตอนเหมือนตอนนี้ค่ะ ที่จริงไม่จำเป็นต้องทารองพื้นก็ได้ทาแต่ คอนซีลเลอร์ค่ะใต้ตานิดนึงก็จบแล้ว แต่นี้เราจะแต่งหน้าทำคลิปนะ จัดไปค่ะ จริงใช้แต่ตัวนี้ก็ได้ค่ะไม่จำเป็นต้องใช้รองพื้น ไปโรงเรียนอ่ะคิมก็ทาแต่คอนซีลเลอร์ใต้ตา ก็ปัดแก้มปัดขนตาไปโรงเรียนจบ แค่นี้ค่ะ เอาเราเอาฟองน้ำทับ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  เนี่ยคนอายุจะสี่สิบแล้วใต้ตาทุกคนก็จะเป็นแบบร่องลึกนิดนึงนะคะ นอนอิ่มนอนไม่อิ่มก็มีเหมือนกันหมดค่ะ แล้วพอจะสี่สิบใช่ไหมคะพอเป็นสิว พอมีจุดด่างดำหายช้ามากเลยค่ะ เนี่ยตรงเนี้ยอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วไม่ไปสักอาทิตย์จุดด่างดำ แล้วแต่คนค่ะนี่คิมเป็นคนน้ำเหลืองไม่ค่อยดีนะคะเวลาเป็นเป็นสิวอะ รอยด่างดำก็จะอยู่นานนิดนึง แต่ใช้เซรั่มของอ่าลาโรสอะ ดีนะคะ มันก็จะไปไวนิดนึง เขารักษาสิวได้ไหมล่ะคะเขาไม่ค่อยเป็นสิวค่ะแต่ก่อนครีมแต่งหน้าทุกวันใช่ไหมคะ ใช้ตัวไหนก็เอาไม่อยู่ค่ะ พอมาเจอลาโรส ทั้งโฟมล้างหน้าทั้งเซรั่มใช้คู่กันเลยค่ะ เนี่ยค่ะโฟมล้างหน้า โฟมล้างหน้าก็ขวดสีม่วงเหมือนกันค่ะเนี่ยใช้ดีนะคะ กดหัวปั๊มออกมานิดนึงแล้วก็ล้างหน้า ถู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  เซรั่มเห็นที่ประเทศไทยคนรีวิวเยอะนะคะแต่ไม่รู้โฟมล้างหน้าที่เป็นแบบนี้มีไหมที่เมืองไทยอะ ที่ขวดสีม่วงอะค่ะ แต่ต้องดูสภาพหน้าของแต่ละคนด้วยนะคะ ปัดแก้ม ใครจะปัดแก้มตอนลงแป้งเสร็จก็ได้นะคะแต่ครีมชอบลง ลงปัดแก้มตอนที่ลงรองพื้นเสร็จค่ะ มันติดทนกว่าตอนที่เราทาแป้งแล้วอะค่ะ ยิ้มยิ้มนิดนึงแล้วก็ค่อยปัด แต่งหน้ามันก็เหมือนทำกับข้าวค่ะไม่มีสูตรตายตัวไม่มีเทคนิคตายตัวค่ะ จะลงอะไรก่อนก็ได้ค่ะ ให้ขอให้มันออกมาสวย เดี๋ยวจะให้ดูว่าเราลงแป้งอะไร <laughs> ลงแป้งฝุ่นของจอร์นสันนะคะ คือมันเบาดีค่ะเราเคยเราไปซื้อแป้งฝุ่นของยี่ห้ออื่นมา พอลงแป้งเสร็จมันหนักหน้าค่ะ มันเหนียวระหว่างวันด้วยค่ะ แต่ใช้ของจอร์นสันก็ลงแค่นี้ค่ะ พอลงรองพื้นเสร็จแล้วก็ลงแป้งเบาๆ แค่นี้ก็เนียนแล้วเห็นไหม กลับไม่ลง ใช้แปรงก็ได้ใช้พับก็ได้นะคะแต่คิมว่าคิดว่าการใช้แปรงแบบนี้ มันมันเนียนกว่า แล้วมันไม่หนักหน้าด้วยค่ะ อย่าลืมทาคอนะคะ เสร็จแล้วเห็นไหมเนียนแล้ว แป้งจอร์นสันเรา แต่ถ้าคนชอบใช้เนี่ยค่ะแป้งพรนะคะอ่าขวด แป้งพรสีน้ำตาลนะคะใช้ดี คิ้วเคิร์มงกุฎนะคะ ไม่ต้องเขียนเข้มค่ะเขียนปลายไปก่อนค่ะ วาดโค้งไปก่อนเลย นะคะเอานี่แปรงก่อน ถ้าทรงไม่สวยก็เอาเป็นบัตร เห็นไหม ได้แล้ว อีกข้างหนึ่ง เขียนคิ้วข้างหนึ่งสูงข้างหนึ่งต่ำ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่มีอะไรเท่ากัน แม้แต่ความสามารถก็ยังไม่เท่ากันเนาะ แต่เราสามารถเรียนรู้ได้ค่ะ เขาทำได้เราก็ต้องทำได้ ใช้ตัวนี้ค่ะ มัสคาร่าปัดขนคิ้ว สีน้ำตาล ปัดย้อนสอนค่ะ ให้คิ้วก็ตั้งโคโดเคเท แล้วค่อยปัดให้มันเป็นเรียงเส้น ทำคลิปวิดีโอแต่ละคลิปนะคะถ่ายทำอะทำสามชั่วโมงสองชั่วโมงบ้างแต่ไปตัดคลิปเหลือสิบห้านาทีเนี่ยโอ้โห คนที่ทำคลิปวิดีโอนี่สุดยอดเลยนะคะ ต้องใจเย็นสุดๆอะค่ะ ใช้เวลาในการตัดอะค่ะ เราต้องไปเลือกเพลงให้มันไม่มีปัดบล็อกตาจ้ะ พาเลตของอันนี้น่ารักดีเนาะ สี ลงสีอะไรอะ สีม่วงนะคะ วันนี้เราจะลงสีม่วงกับกากเพชรนิดนึงค่ะ ให้มันดูสดใสนิดนึงค่ะ นอนอิ่มนะคะแต่วันนี้ตื่นตั้งแต่หกโมงเช้าค่ะ นอนไม่หลับต่อ นอนต่อไม่หลับไม่ใช่นอนไม่หลับต่อโอ้พูดกลับหน้ากลับหลัง ใต้ตาด้วยค่ะ ให้มันดูสดใสนิดนึง ลงกากเพชรค่ะ ลง glitter ไม่ใช่กากเพชร ค่ะให้มันดูวิ้งวิ้งเนาะ ให้มันดูสดใสนิดนึงค่ะ อายุเป็นเพียงตัวเลขนะคะ ทำยังไงก็ได้ค่ะให้มันดูเด็กลง เนี่ยเห็นไหม วิ่งแล้ว อ่าอายไลเนอร์ค่ะ ถ้าอยากให้ปลายเขาคมๆใช่ไหมคะเอาเล็บเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ให้มันออกไปอย่างเงี้ย แล้วค่อยเอา cotton bud มา เก็บรายละเอียดให้เขาดูคมๆนิดนึง เห็นไหมได้แล้ว เทคนิคปลายเล็บนะคะ อีกข้างหนึ่ง ค่ะ เสร็จแล้ว ข้างหนึ่ง ปัสมาคาร่าค่ะ มัสคาร่า Maybelline เหมือนกันค่ะ สีม่วงเนี่ยค่ะตัวหนังสือสีน้ำเงินเนี่ยค่ะ ใช้ดีนะกันน้ำกันเหงื่อ แล้วก็ทำให้ขนตายาวขึ้นค่ะเทคนิคในการปัดมัสคาร่านะคะขนตาค่ะเอากระจกมาค่ะมองต่ำอย่างนี้เลยค่ะ แต่ก่อนอยู่เมืองไทยนะคะติดขนตาทุกวันค่ะ ติดจนขนตาจริงหายหมดค่ะ ไม่ใช่ขนตากันสาด ติดกันสาดทุกวันค่ะ เห็นไหมก็จะเรียงเส้นประมาณนี้ มา เก็บรายละเอียดนิดนึงค่ะ ได้แล้ว เอาที่ปัดแก้มมาปัดให้มัน ดูปลายๆนิดนึงก่อน ที่จริงมีโต๊ะเครื่องสำอางนะคะ แต่นี่เอามาแต่งตรงนี้เพราะว่า ไปเรียนตอนเช้าใช่ไหมตื่นเช้า อาบน้ำเสร็จก็เลยเอาเครื่องสำอางมาไว้ในห้องน้ำค่ะ แต่งตอนเช้าตรงนี้ให้เสร็จเลยจะได้ไม่ต้องเปิดไฟให้สามีตื่นค่ะ ค่ะ แต่ต้องโหนกแก้มให้มัน ดูละมุนละมุนนิดหนึ่ง เห็นไหมทุกคน แค่นี้เสร็จละ หนึ่งวันนะคะ แต่ที่จริงเวลาไปโรงเรียนกินไม่ได้ลงรองพื้นขนาดนี้นะคะ ปัดแก้มนิดนึงปัดมาสคาร่า เขียนอายไลเนอร์ค่ะ แค่นั้นจบ กันต่อค่ะ ใส่น้ำมันเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยสีผมที่เราทำน้ำตาลประกายมุกค่ะทำเอง เดี๋ยวไดเสร็จน่าจะเห็นสีชัดกว่านี้ค่ะ ต่อผมค่ะ สีจัดบ้าง ไม่ต้องเป่าให้เขาแห้งนะคะเพราะเราจะม้วนผมด้วย เราเรามาเก็บลูกผมนะคะกับตัวนี้ค่ะ เก็บลูกผม ผมร่วงเยอะขึ้นใหม่ก็เยอะค่ะ เขาก็จะไม่ชี้โดดชี้เด่นะคะ เรียบร้อยนะคะ วันนี้เราจะใช้แกนผมม้วนไซส์ใหญ่นะคะ อันนี้ดีค่ะ บิดซ้ายบิดขวา ม้วนเข้าม้วนออก ค้างทิ้งไว้ เห็นไหมก็จะเป็นรอนแล้วนะ ข้างนี้เสร็จแล้วนะคะ ฉีดสเปรย์ค่ะ ครีมใช้สเปรย์ของ L'Oreal นะคะ ขวดสีเอ่อสีอะไร สีเทาเหรอ ฉีดเสร็จอย่าเพิ่งหวีนะคะ ทิ้งเขาไว้แบบนี้ค่ะ เบอร์หกนะคะ ใช้ดีค่ะ ให้ดูทุกคนทำผมอยู่ฟ้ามืดมาแล้ว <laughs> หน้าร้อนประเทศเยอรมนีค่ะ ฝนก็ตก แดดก็ไม่ค่อยมี อย่าเพิ่งตกนะ ทำผมให้เสร็จก่อน เสร็จทั้งสองข้างแล้วใช่ไหมคะ ฉีดสเปรย์เรียบร้อยนะคะ เอาหวีค่ะ หวีห่างแบบนี้ค่ะ มาจัดทรงเขา เห็นไหม หวีกับไม่หวีนะคะ เอาหวีห่างๆเนี่ยค่ะมาจัดทรงให้มัน ดูละมุน ถ้าเราไม่หวีมันจะดูแข็งๆนะคะเห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นแข็งๆแบบเนี้ย หวีกับไม่หวีคนละเรื่องกันเลย ถ้าใครอยู่เยอรมันซื้อหวีแบบนี้ได้ที่ ดี เอ็ม นะคะ ภาษาเยอรมันก็ ดี เอ็ม โรสมันก็มีค่ะ หวีตัวนี้ซื้อมาจากโรสมันค่ะ ดี เอ็ม ก็มีค่ะใช้ดีนะคะ เอามาจัดตรงไปปลายเขาค่ะ หวีตัวเนี้ย เห็นไหมเขาก็จะเด้ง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  พร้อมรับมงสุด แต่ถ้าตรงนี้มันยังไม่ ยังไม่ยกขึ้นใช่ไหมคะเอาสเปรย์ค่ะมาฉีดใส่หวีตัวนี้ค่ะ แล้วมาทำแบบนี้ค่ะ แล้วก็ยกขึ้นอย่างนี้ค่ะเห็นไหม ทิ้งไว้สักพักหนึ่งค่ะ เขาก็จะพร้อม เขาก็จะตั้งขึ้นนิดนึงพร้อมรับมงค่ะ สวมมงได้ เป็นไงคะทุกคนทำเสร็จแล้ว ฟาร่างูเห่าเราพร้อมรับมงค่ะ สวยไหม แพนทีนต้องเข้าไหมเนี่ยโฆษณาทำผมนี่ค่ะสีผมที่คิมใช้ค่ะ ของ L'Oreal เบอร์ หกจุดสองหนึ่ง นะคะ Hairless Pearl Mousse Brow ค่ะ เห็นไหม สวยไหมถ้าถ้าโดนแดดเขาก็จะคล้ายๆกับสีนี้ค่ะ แต่แดดไม่มีวันนี้แดดหายไปไหนหมดก็ไม่รู้
ขอบคุณที่เข้ามารับชมวิดีโอนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ครีมด้วยนะคะ และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อดูวิดีโอถัดไปค่ะ บ๊ายบาย